คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายรุนแรงอาจไม่เหมาะสมอย่างแรงกับเยาวชนนะครับเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลดีๆนะครับ
Half Sword Demo กับสปาร์ตาและโล่อันใหญ่ของเรานะ เหล่าสปาร์ตาทั้งหลาย
อายุกลาง
จงอย่าเกรงกลัวที่อยู่ศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า ยิ่งกองทัพของเรานั้นเล็กแต่เพียงใด ชัยชนะของเราจะใหญ่ในเพียงนั้นอันนั้นพระนเรศวรเนี่ย คนละเรื่องไปกันต่อ เอาวะอย่า ชนเข้าไปฟันฟันฟันโอ้ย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 ฟันคอฟันคอฟันคอฟันแขนไปดิฟันแขนฟันแขนฟันคอฟันคอเอาดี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 เอาวะทิ้งไปทิ้งไปไปกันต่อ
ตัดขามันให้ดูหน่อยพี่
นะครับผม เอาว่าไปกันต่อไปกันต่อยาวๆปานไก่น้ำฟันกระแทกเลยกระแทกได้โลกระแทกได้โลแล้วฟันด้วยดาบฟันด้วยดาบฟันด้วยดาบเด็กช่างเด็กช่างมาแล้ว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 ไปกันต่อ
เด็กช่างยุคกลางห้าห้าห้า
เอามามีทั้งโล่นะครับผมอย่าลืมนะครับโล่ปราบจลาจลพร้อมกับฟัดสปาร์ต้าเอ้ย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 โอ้โหมันมีสปาร์ต้าเหมือนกันใจเย็นใจเย็นใจเย็น ฟันมา ฟันมาฟันด้วยโล่กระแทกหน้าฟันด้วยดาบ โล่กระแทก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 หน้าโล่กระแทกหน้าโล่กระแทกหน้าฟันด้วยดาบแล้วก็โล่กระแทกหน้าโล่กระแทกหน้าฟันด้วยดาบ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 เตะฟันฟันฟันโล่กระแทก โล่กระแทกหน้า โอ้โหโล่กระแทกหน้าเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห
เล่นในมือถือได้ไหมครับ
เขามาเหนื่อยจริงๆพี่เขามาเหนื่อยจริงๆนะครับผมโอ้โห เลือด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 เซข้างวัด <laughs> ไปก็ต่อเฮ้ยฟันเอาดิเอาดิเฮ้ยฟันซ้ายฟันขวาฟันโอ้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 โดนแล้วโดนแล้วใครถามหาเลือดได้รับเลือดเลยกูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าโอ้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 สงสัยเมาแดดสงสัยเมาแดดเอ้ยฟันนะโอ้โอ้โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วจังหวะนี้โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออใจเย็นใจเย็นมายังยังไม่ล่วงยังไม่ล่วงแต่ดาบล่วงไปแล้ว
แอดจิมยุงสามร้อยสิบห้าเกมจริงๆครับ แอดจิมยุงสามร้อยสิบห้าไม่ได้ครับ
ยังไม่ล่วงแต่ดาบล่วงไปแล้วเออหยิบค้อนหยิบค้อนเออโอ้ยัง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 สู้ได้ยังสู้ได้เอ้ยสู้ได้อยู่ฟันเออโอ้ยอย่าอย่าอ้อ
ดูสนุกกัน
เรียบร้อยลงนรก
นอนกี่ทุ่มครับ
เรียบร้อยลงนรกเลย เออไปกันต่อไปกันต่อโอ้โหลกตรงมาหัวแตก นะครับผม เอาวะ มา เดี๋ยวดูสิเอออย่างน้อยวะลงนรกเราก็มีกางเกงให้เราใส่นะครับผมแล้วก็มีโอ้ยโอ้ยขาติดขาติดขาติดหมดเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกูไม่เข็ดกูไม่เข็ดเออไอ้ทีบออกทีบออกเออโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว สงสัยมันต้องเจอกูไอไอฝาโลงต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลยต่อยฝาโลงเอาวะคนสู้ฝาโลงเออสัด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 เข้าหน้าสัดเข้าหน้าเตะแม่งเตะแม่งสัดเข้าไปสัดเข้าไปสัดเข้าไปสัดเข้าฝาโลงเอาก็ฝาโลงเอาวะต่อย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 จับเวียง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 เตะเวียงเตะเวียงเตะเวียงเตะฟาดฟาดไม่ยั้งเออกันอัดขึ้นเข้าไปต่อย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 เอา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 ฝาโลงขัดขืนฝาโลงขัดขืนต่อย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 เอาดิเอาดิขัดขืนเหรอขัดขืนเหรอเออเวียงเวียงเวียงต่อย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 โอ้โห เอาว่า เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับผมไปกันต่อไปกันต่ออุ้ยใส่หมวกก่อนใส่กันใส่หมวกก่อนมามามาเตะข้างวัดว่าไงเตะข้างวัดนะครับผมสเปรย์หมอสเปรย์หมอเต้มาเฮ้ยตีด้วยไม้หัวแตกเลือดสาดนะครับผมมาหยิบขึ้นมาต่อยต่อยต่อยเข้าไปโอ้ยโอ้โหลงนรกไปแล้วนะครับผมมากูจะฟาดให้ตกนรกหมดอ่ะนะครับใครพิมพ์เลือดๆอ่ะไปกันต่อไปกันต่อนะครับผมเอาว่า มาเอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบโอ้ยเอาดิฟันฟันฟันเอาดิฟันด้วยขวานฟันด้วยขวานฟันด้วยขวานทิ้งเอ้ยเดี๋ยวไม่ถนัดไม่ถนัดจงรับจงรับไป จงจงรับเออเอ้ยเอ้ยต่อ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 ยโอ้โอ้โอ้ยเสียแล้วเสียแล้วโอ้ยโอ้ยเอ้ยบีบโอ้ยใจเย็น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 เฮ้ยไม่เป็นไรบินหนีบินหนีเอ้ยไก่หนามาเออเดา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 ล้มเดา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 ล้มหนีเดาล้มหนีโอ้ยเดี๋ยวหนีเดาล้มหนีเดาล้มหนีวิ่ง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  เอ้ยไอ้ ไปไหนวะ ไปไหนแล้ววะซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังหน้าหลังซ้ายขวาอันแน่มาอีกแล้วกันก่อนกันก่อนขวาแม่งเอ้ยน่ากลัวจริงๆไอ้พวกนี้เตะขาเอาดิเฮ้ยสู้ตายเตะขา เตะขาต่อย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 ขอโอ้ยเอ้ยกูแม่งสู้ไม่ได้เลยวะในโอ้โหไก่หนามก็มาโอ้แย่แล้ววิ่ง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 แบบวิ่งวิ่งแบบไม่ตุ้นกระพือปีกวิ่งปุ๊บปั๊บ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 อาวุธอาวุธเอออาวุธเอาวะอาวุธไม่มีแต่ใส่เสื้อก่อนแล้วก็ได้เออใส่เสื้อแล้วจากนั้นก็หยิบเชือกเย็นมาอาวุธที่โกงที่สุดอาวุธที่โกงที่สุดอย่า แทงเข้าไป แทงเข้าไปเอออาวุธที่โกงที่สุดโกงที่สุดเออ แบนเหรอ แบนใครอ่ะแบนคนนี้เหรอใครเป็น ทำไมให้แบนนะ นะครับผมบล็อกก็ได้บล็อกก็ได้บล็อกอ่า ไปกันต่อไปกันต่อ เออเอาว่ะเออแทงแทงแทงเออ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 ขวานขวานขวานนี่ก็โกงนะพี่เออใช่ขวานก็โกง เออเฮ้ยเฮ้ยแทงเข้าไปเออ เออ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 บิดบิดคิมคิมบิดโอ้ยแทงเออชงเทียนเชิงเทียนเชิงเทียนแทงเข้าไปเออเชิงเทียนแทงเข้าไปเออดันเข้าไปเชิงเทียนดันเข้าไปดันเข้าไปเออดันดันเข้าไปดันเข้าเรียบร้อยเชิงเทียนเรียบร้อยเอาหมวกฟาดมาเลย เอาอะไรนะ
ใช้ปืนไม่ได้ครับ
เอาหมวกฟาดมันเหรอ โอ้ยเอ้ยได้หมวกใหม่ว่ะเฮ้ยนี่มันหมวกสปาร์ตานี่ว่ะ
เอาหมวกฟาดเลยพี่
โอ้โห ฉันได้ใส่หมวกสปาร์ตาแล้ว จะต้องหาดาบสปาร์ตามาใส่แล้วฟาดฟันนะครับโอ้ยสปาร์ตาเราไม่จำเป็นต้องใช้หมวกเราใช้หอกก็ได้นะครับผมเอาว่า
ฟาดไข่มันเลย ตอนเล่นผมสะบัดตลอด
เหล่าสปาร์ตาทั้งหลายจงอย่าเกรงกลัวศัตรูที่อยู่เบื้องหน้านั่นมัน
โคจ้า
<laughs> มาอีกแล้วมวยแล้วเอ้ย
เอาตูดมันเลยพี่จนกว่ามันจะคุย
มา สปาร์ตา
รอมุส
แทงเข้าไปเอ้ยโอ้แย่แล้วแย่แล้วมา โอ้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  แทงเข้าไป แทงเข้าไปเรียบร้อยลงลงไปสิโอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอานี่ใส่นี่เข้าไปเออใส่ปลอกคอด้วยโอ้โหสปาร์ตา
ด้นดาบมัน
โอ้โหนี่มันชาวสปาร์ตาชัดๆนะครับผมไม่น่าใส่เสื้อเลยไม่น่าใส่เสื้อเลยมาเท่แล้วโอ้ไม่เป็นไร
ผมบาซีดานเลยพี่
มามาแทงเข้าไปที่หน้าอกโอ้โหเรียบร้อยนะครับผม ดึงออกโอ้โห โหดจัดนะครับผมบอสต้องมาแล้วนะครับผมโอ้โหพี่โหดขนาดนี้มา บอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหนจะขึ้นแล้วจะขึ้นจากออกมายังไม่บอสยังไม่มาลูกกระจอกมาอีกแล้วแทงเข้าไปเออลูดไข่ลูดไข่แทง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 เอาดิแทงสู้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 แทงสวนแทงสวนนะนี่เรียกแทงสวนเอาว่าเรียบร้อยโอ้โห
ดาบก็โกงนะ
นี่มันพระตำรวจหลวงชัดๆนะครับสำหรับหอกนะครับผมโอ้โหไปกันต่อเอาว่ะแล้วก็มีเออเอ้ยโอ้โหดินดินดินเออต้องมีดาบมีดาบข้างเอวไว้สำรอง
แทงอย่างไง
นะครับมีดาบข้างเอวไว้สำรองนะครับผมเอาว่ะไปกันต่อไปกันต่อ
แทงตุดมันพี่
แทงต่อเนี่ย <laughs> ไปกันต่อไปกันต่อ โอ้ย แทงเข้าไปเรียบร้อยเอาชิบหายแล้วไม่ไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
รูดไข่เถื่อนเกิน
เอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเออมา มา เจอสปาร์ต้าของพี่หน่อยเป็นไง slow motion หมดตุ๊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 ดโอ้ย ฟันโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะบ้าตายฉันจะบ้าตายฉันจะตายอะไรตรงนี้โอ้ยโซเซโซเซโซเซโซซัสโซซัสโซเซเกมกำลังจะแพ้กันเหรอแต่ฉันยังไม่ยอมแพ้ตอนนี้อย่าอย่าไก่น้ำอย่าโอ้ยไก่น้ำโอ้ยไก่น้ำตีเป็นลูกกูเลยเออไก่น้ำอย่าใจเย็นไก่น้ำโอ้
จัดการให้ผมพี่ ไก่หนามจี้ยางแตก วิ่งเด้าเด้า
ยไก่น้ำ
มันจะได้ไม่มีถือ
ไก่น้ำเกมหลุดแล้วไก่น้ำ
ยางแตก
จบ นะครับจบเกม
โอ้ยเกมเด้ง
โอ้ยไปกันต่อ
เอาดาบเหน็บเอวจะได้อ้าย
กดตัวเก็บค้างไว้ครับกดตัวเก็บค้างไว้ครับ
โดนไก่หนามอีกแล้วห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้เราแพ้ไก่หนามอ่ะเราเขาเรียกว่าเพชรตัดเพชรนะครับผม
กำลังมันเลย
ใช่กำลังมาเลยหลุดเลย
กำลังมันเลย กดแทงอย่างไง
เอาวะและแล้วนะครับณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านนะครับผม
กันข้าวยังครับ
กลับมาพร้อมกับสงศึก มวยคู่เอกที่ทุกคนรอคอยคอยตั้งตารอมานานนะครับระหว่างนาบิลกับซุปเปอร์เล็กนะครับผมโอ้โหมาดูซิว่าชายคนนี้จะเอาชนะ
เรื่องส่งมือเล่นหมด เฟซตัดเฟซที่ใช้ที่แบบ กำลังเลียเลย
ซุปเปอร์เล็กได้หรือไม่นะครับผมเอาว่านาบิลต้องสูงประมาณเท่าไหร่ประมาณสักอ่าร้อยหกสิบสองนะครับผมร้อยหกสิบสองนะครับผมไปกันต่อ
พี่เดโมหรือเปล่าครับ เล่นในโทรศัพท์ได้ไหมครับพี่
และแล้วนาบิลของเขาก็ปรากฏกายขึ้นนะครับผม
ผมลอยคอนานแล้วพี่ห้าร้อยห้าสิบห้า
ข้างๆผมเนี่ยแหละมาเลยนะครับผมอ่านาบิลเอ
ซุปเปอร์เล็กเฉยเลยพี่
อแง แงแงเอาเลยเอ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อนปรับก่อนปรับก่อน
นาเบลห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
นะครับผมพวกความมันที่ทะลุขีดจำกัดนะครับผมต้องให้นาบิลถึกๆหน่อยมาไอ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 ยักษ์ ไอยักษ์มึงเจอเจอกูหน่อยเอ๊ะ
ยื่นเด้าสับตรงข้าง
ต่อยเลยเอาว่าต่อยขาแล้วต่อยต่อยต่อยเออเออเอาเอาชิบหายชิบหายไม่ใช่หลบหลบโอ้ยโดนเหยียบ
ห้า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  เล่นในโทรศัพท์ได้ไหมครับพี่ ต้องสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดพี่
ฮะ โอ้ยต้องลุมเราต้องลุมมันนะครับผมเราต้องลุมมัน สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดงั้นเหรอ
พี่เล่นเดโมหรือเปล่าครับ
สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด
โดนนาบินห้าสิบห้า
ร้อยเก้าสิบแปดใช่ไหมมาปรากฏมาดิร้อยเก้าสิบแปดมันประมาณไหนอยากโยยิงเชียว
ต้องวิ่งก็ทั่วไป
นะครับผมโอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนั่นมันคือไม่ใช่นั่นมันไม่ใช่นาบิลแล้วมันไททันแล้ว
ห้าร้อยห้าสิบห้า
เอาสู้ดิเอาวะเอาวะโอ้โหเอาเอาล้มล้มแล้วก็กระทืบกระทืบโอ้ต่อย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 
เกิน เข้าห้า
ลุมลุมอ่าลุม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 เออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มันสูงเกินจนล้มหัวแตกตายนะครับผมเออเออเออดึงดึงเอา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 จับจับจังหวะนี้จับเดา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 เอาว่าเอาว่ายอมแพ้ก่อนดีกว่ายอมแพ้ก่อนดีกว่า
จังหวะเร็ว
เอาไปกันต่อไปกันต่อไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วสูงเกินสูงเกินนะครับสูงเกินนะครับ สูงเกินสูงเกินประมาณร้อยร้อยสี่สิบห้าเออกำลังดีกำลังดีกำลังต่อยถึงกำลังต่อยถึงนะครับผมมามา มาปรากฏตัวมาอ่าปรากฏตัวมาเอ้ย เอ้ยอะไรล่ะเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นเอามันจับคอโอ้โอ้เอาว่ะเข้าวงไหนเออเออกันดิกันดิกันดิเออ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 อ้าว
พี่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ล่วงคู่เลยนะครับ มันซัดกูล่วงคู่เลยนะครับ demo ครับเล่น demo อยู่ครับเล่น demo อยู่ครับมา
พี่เล่นเดโมหรือเปล่าครับ
มานะเอ
โดน้ต่อยหล่อ
ยใจเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าดึงคอโอ้ยชิบหายแล้วยิบใจเย็นใจเย็นปล่อยกูปล่อยกูเออโอ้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 จับไปโอ้โหล่วงไปแล้วโอ้โห
พี่ลองไปฉาก นาบินต่อยโคตรหนักห้าสิบห้า
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วใจเย็นใจเย็นโอ้โหเจาะยางเอาดิกูเจาะยางแรงแล้วเอ้ยเอ้ยอะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะอะไรอะไรอะไรสัตว์กันอย่างนี้จับจับไถนานะกูไถนานะเอาต่อยนะต่อยเอาดิเอาดิซัดกันนะบิวซัดซัดซัดล่วงล่วงซัดมันต้องมีล่วงล่ะมันต้องมีล่วงมั้งล่ะเอามามาสู้ได้เหรอเออเตะเข้าไปยานี่หัวมองหัวมองหัวมองเออหัวมองเอ
หมาย ด้านหน้ายังไงครับ ที่หยด
อยอมแพ้ถึงก็ยอมแพ้ต่อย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 ยังไงอยู่ไหนต่อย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 หูเรียบร้อยเรียบร้อย
ดมไข่ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไปกันต่อไปกันต่อ วิ่งวิ่งดมไข่มันเข้าไปนะครับผมดมไข่มันเข้าไปมานาบิวต้องเจอนี่ ไปนาบิวมานาบิวเจอกับบอสเจอบอสหน่อยเอาว่ามามึงจะแข่งดันพลังกูเหรอเออต่อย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 จับยกจับจับจับยกเอา
ในห้าร้อยห้าสิบห้า
เออพี่เออพี่อยากกูพี่อยากกูอย่า เตะเอาดิจับคอ จับคอบีบบีบคอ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 เอาว่ามาไม่ยอมรู้จักสะบัดผ้าเปล่ารู้จักสะบัดช่อหยิกหัวนมตับหยิกว่าไงว่าไง
นาบิล นาบิลบวกดาบเท่ากับดาบยาวที่
ว่าไงบิดบิด เตะแล้วไงจับ
จับยกเด้า
ต่อต่อยต่อยโอ้โหล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วเออบิด <laughs> มานี่ มานี่มานี่มานี่ มานี่ มานี่โอ้ยจับยากจับเย็นจับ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 ยากยากจับเย็นจับยากจับเย็นมานี่ โอ้ยจะเหวี่ยงซะหน่อยช่างมัน
เด้า
เออจะจับยกเด้าซะหน่อยนะครับผมมันบังคับยากนะครับผมไปกันต่อ
มันเล่นในคอมได้ไหม
เอาว่าพี่จอบมาแล้วพี่จอบนะครับผม เจอพี่จอบแน่กูจะจามหัวมึงนะครับจะจามหัวมึง นะครับผมนาบิวมา
มันชื่อเกมอะไรเหรอครับ
นาบิว อ่าแล้วก็ เอามาจอบโอ้ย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 ไอ้ยอะไรนี่อะไรอะไร
ป้าดมซื้อหน่อย เด้าเลย
อะไรโอ้ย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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละจังหวะนี้หน้าแดงละไม่ได้ละหน้าแดงละหมอหมอ
มันเล่นยังไง
หมอ หมอมาไม่ทันเลือดหมดตัวตาย
มันเล่นใน Steam ครับ
โอ้ยตกนรกตลอดเลยวะไม่เป็นไร ตกนรกไม่กลัวนะครับผมมาพี่ยักษ์มาแล้ว <laughs> พี่ยักษ์พี่ยักษ์จะผ่านนรกแห่งนี้เองนะครับผมไปกันต่อ เอาว่าไม่ต้องกลัวบอสเดี๋ยวผมลุยเอง
ไปนอนรากมะม่วง
นะครับผมอยู่ไหนอยู่ไหนอะไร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 จังหวะนี้ซัดอย่างเดียวใส่เดียวทั้งหมดจังหวะนี้สะบัดผ้าสะบัดผ้าเรียบร้อยกระทืบไปกันต่อสูงขนาดนี้ใครมันจะสู้กับกูมามา
เล่นในคอมได้ไหม ยอยอ
พลังการตีพ่อตีแม่นะครับผมนี่กูเป็นเป็ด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 แล้วหยิกหัวนมหยิกหัวนมหยิกไข่หยิกไข่จับ
ในคอม
หยิบต่อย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 เขย่าลงกาเขย่าลงกาก็เรียกเขย่าลงตาจับขายกขึ้นมาเตะนะครับผมเตะนะครับผมเอาว่าเอาว่าโอ้ยดูดิโอ้โหนี่เขาโหดมากนะครับผมนรกนรกเรียกพี่นะครับผมโอ้โหเป็นการขี่โครงกระดูกนะครับผมตายคาอากาศนะครับผม
นาเบลสอง
เวียงนะครับผมโอ้โห น่าโหดจริงๆไปกันต่อซุปเปอร์นาบิลนะครับดมไข่คมๆ
ดมไข่
<laughs> มาบอสมาเจอกันในนรก
เตะจนแห้งห้าร้อยห้าสิบห้า
นะวิ่งเขาใส่เลยแล้วกันอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนวะ อยู่ไหน
ตุยคาไข่
อ้าวตกนรกอ่าเกมหลุดอ่ะ อ้าว
ห้า
หลุดอ้าว เอาลงนรกแต่ว่าอ่ะ ผ่านเฉย <laughs> เอ๊ะผ่านได้ไงวะงง งงนะเนี่ย
ดอกนี้บอสชาตรีแจกโบนัส
ไปกันต่อ มา ดับเบิล มาจ่อยกันนะ
อะไรกันครับเนี่ย
ต่อยกันหน่อยมา มารอบนี้ขอแก้แค้นหน่อยวะมาสองตัวเลยมาสองตัวเลยเออมาสองตัวเลยอีกตัวหนึ่งติดขาอีกตัวหนึ่งติดไอ้อีกตัวหนึ่งติดติดเหรอดึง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 อ่ะเดี๋ยวดึงออกให้เดี๋ยวดึงออกให้เดี๋ยวดึงออกให้เอ้ยอย่าต่อรองกันเอ้ยอะไรล่ะอะไรอะไรอะไรมึงกับอะไรสู้เหรอสู้เอาดิเอาดิเอาดิกูก็เอาอ่ะเอาก็เอากูก็เอามึงก็เอากูก็เอาซัดกันดิซัดกันซัดกันเอาดิซัดกันให้นัวซัดกันให้นัวเอาดิเอาซัดกันซัดเอาเอาดิเอามามามาใส่ใส่ใส่ไม่ยั้งใส่ไม่หยุดใส่ไม่หยุดคนกับคนก็ยักคนก็ยักเอาต่อยเอาดิเออเอาเหวี่ยงหมัดมั่วน่ะเออมามาดิมาดิเออมาเดี่ยงเอาดิเอาโอ้ยโดนโดนหน้าโดนหลังโดนซ้ายโดนขวาไม่หลับไม่หลับไม่หลับลุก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 เถอะพ่อลุกลุกเออเอาวะมายังไม่ตายยังไม่ตายมามาเออเตะขาเตะขาต่อเตะขาต่อเตะขาโอ้โอ้โดนหลายตัวหลายตัวใจเย็นใจเย็นใจเย็นสู้เว้ย
ลาเว ซูเปอร์เล็กกับซาเต เป๊ะเป้ โหมดไรครับพี่
สู้อะไรอ่ะสู้ดิสู้สู้ตาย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 เอาดิสัตว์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 เอาดิสัตว์ไม่สั่งไม่ยัดสั่งไม่ยัดสั่งไม่ยังสั่งไม่ยังสั่งไม่ยังเอาสัตว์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 เอาดิเอาต่อยต่อยต่อยเอาดิเอาดิมึงอ่ะตีตีนเอาตีเอาตีนรับตีตีนรับหน้าเอาดิเอาดิเออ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 ดูดูดูผู้ดูด้วยดูด้วยดูดูผู้ชนะด้วยนะครับผมมามาเออโหดูหน้าสภาพหน้ามันย่ำแย่นะครับผมบอกว่ากูกระทืบมึงเละขนาดนี้นะครับบอกให้โหดขนาดไหนดูช้ำเลือดล้ำช้ำหนองนะครับผมและนี่คือหน้าตาผู้ชนะ
รัวๆเลยพี่
อืม ต้องอย่างนี้นะหน้าตาผู้ชนะนี่คือชัยชนะที่ก็เปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับผมหน้าเขาจะอมชมพูนะครับหน้าเขาจะอมชมพูเล็กน้อยนะครับผมเอาว่าเอาว่าเอายังไม่ชนะว่ายังเหลือตัวหนึ่งมันดึงดึงดึงอยู่ตรงนั้นมามามึงดึงดึงแข่งกับกูเหรอมามาดึงดึงแข่งกันเหรอมาดึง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 เอาเอาเอามาดึงดึงเอาเอาเอาวะเอาวะมึงเข้าไม่เข้ากูเข้าไม่เข้ามึงเข้ากูเข้ากูเข้าไม่เข้าเอาดิมึงเข้าไม่เข้ากูเข้านะมึงเข้าไม่เข้าเข้ากูเข้าเข้าเข้าก่อนมึงจะเข้ากูเข้าก่อนกูเข้าก่อนหรือมึงไม่เข้าเอายังไงมึงยังไงมึงไม่เข้ามึงติดขาขาติดแต่กูจะบุกเข้าใส่มามาเอาดิมามาเอาแล้วนะจะเข้าแล้วนะตั้งการสูงสูงตั้งการสูงสูงอะไรอะไรแล้วเตะขาเอาสัตว์ไก่สัตว์เออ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 
ผู้ชนะ ไม่ไหว้ครูแล้วหรอ หน้านี้เลย ยืนไหว โหมดไรครับพี่ เกมนี้มันสร้างอาวุธยังไงครับ เลือดหลา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวไหวไหวไอ้มันเป็นเป้านิ่งมันเป็นเป้านิ่งมันเป็นเป้านิ่งเออมาดูดูกาดกูด้วยกาดกูคมคมมามามึงมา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 ดิมามามาเอาดิมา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 สัตว์เอาสัตว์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 ไปเออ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 มันเตะได้ยังไงวะมันเตะได้ยังไงวะเออจุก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 ยังยังไม่ล้มยังไม่ล้มยังไม่ล้มใช่ไหมยังไม่ล้มเออล้มดีกว่าไอ้สัตว์เอ้ย
มึงไม่เข้ากูเด้าหรอนะ
มึงเดินมาตั้งนานไม่ล้มมาล้มตรงนี้เออดีถือว่าล้มถือว่าล้มฉลาดถือว่าล้มฉลาดไปกันต่อไปกันต่อเซเซก็ไปสู้เซก็ไปสู้โอ้ใจมันได้ใจมันได้ใจมันได้สู้เว้ยเขาเรียกเซไปสู้เซไปสู้เอ้าต่อยต่อยเออซัดกันต่อซัดกันต่อซัดกันต่อเออเออเออกี่รอบแล้วกี่รอบแล้ว
โหมดไรครับพี่
กี่รอบแล้ว กี่เออหลับเถอะกูสงสารมึงว่ะ <laughs> ไปกันต่อ โอ้ย มาศัตรูไม่เจอเจอนาบิวนาบิวกูเรียกมันตลอดอะมา
โหมดไรครับ
นาบิวนาบิวลุยบิวลุยลุมมันลุมมันเออจับไว้บิวบิวไอ้นี่มีอาวุธบิวบิวไอ้ไอ้จับไอ้บิวไอ้นี่มีอาวุธไม่มีอาวุธหรอมีอาวุธหรอมีอาวุธหรอโอ้มีอาวุธหรอบิวจับมันเลยโอ้ยบาดอาวุธบาดเออดิวพี่เออบิวเออดึงขามันบิวสู้มันบิวตีเข่าบิวบิวตีเข่าบิวตีเข่าบิวไม่ทำเหี้ยอะไรเลยครับผมบิวตีหน่อยตีหน่อยเออไม่สู้กูเข้าไปสู้นะสัตว์สัตว์แม่งเลยสัตว์เอาเอาเอาได้เอาบิวบิวบิวอย่ายอมบิวอย่ายอมบิวยอมบิวยอมกับกูนี่มึงเก่งจังเลยกับคนมีเคียวมึงไม่เก่งเหรอเออไอ้ต่อยหยิก
ข้าวสามห้าพันห้าร้อยหกสิบห้า
เออดิหยิบเออเฮ้ยต่อยต่อยเอาดิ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 
ตีพ่อแม่เยอะไปหน่อย
มึงไม่สู้มันวะกูเรียกมึงมาสู้นะเนี่ยมันถือเคียวแค่อันเดียวเนี่ยกูยังยอมโดนบาดทำไมมึงไม่ยอมวะมึงมานี่สิมึงมานี่สิมึงมานี่มานี่มาไปไหนมานี่มานี่มานี่ มึงมานี่ไอ้ล้มมวยเหรอมึงล้มมวยเหรอหยิกหยิกเข่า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 แม่งเลยหยิกหยิกเข่าหยิกเข่าเอาดิหยิกเข่ามึงมึงเข่าอ่อนอะหยิกหยิกขาอ่อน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 ไม่ต้องร้องกูหยิกขาอ่อนมึงหยิกขาอ่อนมึงเออหยิกขาอ่อนเป็นไงเจ็บมาดิเจ็บมาดิเจอกูหยิกขาอ่อนแม่งเอ้ยไปกันต่อ
ลงหม้อยังไงต่อครับ
We seek no quarrel with thee,
นะครับผม ใครไม่เคยโดนไม่รู้นะครับหยิกขาอ่อนเจ็บนะครับผมนะครับมาศัตรูไม่ใครไม่รู้แต่เรียกนาบิวมาเล่นด้วยบิวบิวลุยบิวลูกบิวบิวเออบิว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 ได้ได้เลยซัดให้ซัดให้จับเวียงเวียงเอาบิวคนนี้เก่งบิวคนนี้เก่งจับเวียงต่อยต่อย
King.
นาบินไม่ได้ร้องขอ
เดี๋ยวสะบัดสะบัดหน้าสะบัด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 เขย่าหัวเขย่ากรุงลงกาสะบัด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 จับจับสะบัดสะบัดจับเขย่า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 หัวเขย่าหัวขยี้หน้าขยี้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 จากนั้นก็วิ่งเข้าไปอัด
จี้ครับ
turnbuckle เดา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 โอ้โหโหดร้ายทารุณโอ้โห
ตัวใหญ่แบบนี้ยังไงครับ
ให้ตายเถอะท่านี้มันร้ายกาจมากนะครับผมท่ามีชื่อว่ายาอะไรไหนแก นะครับผมโอ้โห ใครเห็นก็ว่าตายนะครับผมดูเดาเดาอ้ออู้เย่โอ้เย่โอ้โอ้ my god โอ้เซ่โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปกันต่อ
Too much hath been lost,
ไปกันต่อไปกันต่อ
why loss and more?
เดาโหดจริงๆ
ดาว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 มึงเด้า
มา กระเดาะกระเดาะกันนะครับกระเดาะเฮ้ยบิวบิวมาเด้ามันบิวบิวเด้ามันบิวโอ้บิวโดนฟันโอ้บิวโดนฟันบิวบิวบิวอย่าเพิ่งยอมแพ้บิวอย่าเพิ่งแพ้เออบิวมากันให้โอ้โหบิวเอ้ยสู้คนบิวไม่สู้คนนี่นี่บิวไม่สู้คนเออบิวบิวจับไว้เออบิวจับไว้บิวบิวจับไว้บิวไม่สู้กับบิวจับไว้บิวจับไว้ บิวจับไว้เออบิวบิวจับไว้เออปึ๊บมาบิวจับไว้แล้วบิวจับไว้แล้วกูต่อยต่อตับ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 ทุบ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 จับนี่เออเออเออแขนหักเอาไปไงล่ะเออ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 โดนโอ้ยช่วยด้วยโดนเคียวโดนเคียวจับไปข้างหลังโอ้ยโอ้ยเคียวโอ้ยแม่งไงเคียวเคียวจับหลังเอ้ยปล่อยกูเคียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออแขนบิดแขนบิดโอ้ยโดนช่วยด้วยช่วยด้วยโดนเคียวจับเออเออเอ้ยอย่าไม่นะไม่นะเออเออเอาเออจะก็จะทิ้งไปทิ้งไปเออทิ้งไปเออโอ้โหหลังเออแขนหักเลยกูมึงเอ้ยมึงเล่นเล่นกูแล้วเดี๋ยวกูจะไม่ค่อยสู้มึงไปไหนแล้วไปไหนกูต่อยเข้าไปเออนี่ไงล่ะขอสักทีหนึ่งนะครับผมโอ้โหแขนโอ้โอ้โอ้เสียเส้นเส้นเสียเสียเส้นเส้นเสียเสียวเสีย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 เส้นนะครับผมไปกันต่อ ไปกันต่อ มาไม่รู้ละศึกไหนไม่รู้ละเรียกบิวอย่างเดียวนะครับผมคู่หูผมนะครับบิว บิวมาบิวกระทืบมันกระทืบมันไม่ใช่กระทืบกูมาสัตว์กับบิวอีกแล้วนะครับเออบิวสองตัวมาบิวสองตัวเอออีกตัวหนึ่งดึงดึงไปเอออีกตัวหนึ่งดึงดึงไปเออโอ้ยบิวสองตัวมันไม่อยากไม่ขนามือว่ะบิวบิวสักสามตัวมาบิวสามตัวเฮ้ยบิวสามตัวเออดึงดึงสามตัวเลยโอ้โหโอ้โห มามา เอาทีละตัวไอ้ตัวนี้ยึดถูกยึดไว้กับกำแพงนะครับผมเราจะเข้ามันก่อนอันแน่ work work ว่ะ work work ว่ะ work life balance อ่ะ อย่า จัดสันหน้ากระโดดสันหน้ากระโดดสันหน้าบิวตัวนี้กระโดดขี่ขี่แล้วต่อยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตัวนี้มายังไงโอ้ย โอ้ย ดิ้นดิ้นดิ้นนอนดิ้น นอนดิ้นนอนดิ้นนอนดิ้นนอน โอ้เอาว่ะเออเออเขาเรียกว่าหนีหนีออกนอกกำแพงหนีออกนอกกำแพงไปอันนี้ เออลุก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 
นิตาเด้าตุด
เออเอาวะเอาวะวิ่งวิ่งนอกกำแพงวิ่งวิ่งนอกกำแพงวิ่งนอกกำแพงโอ้โอ้เซเซเซมึงจะตามมาทำไมล่ะ เออเดี๋ยวออกให้เอาชิบอ่า อ๋อเดาเดานี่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 วิ่งหนีวิ่งหนีก็หน้าแหกหมอไปลำจะเอ้ยยังตามมาอีกเอ้ยมันหลุดโอ้โห มันหลุดมาสองตัว โอ้โหมันหลุดมาสองตัว ไอ้ใจร้าย ไปกันต่อ
เด้าเอส
มาบิวออกมาบิว
เล่นด้านแบบนี้ยังไง
เล่นมันเอ้ยจะหลบหนึ่งจังหวะต่อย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 บิวบิวกูจับแล้วบิวบิวกูจับแล้วบิวบิวกูจับแล้วเออบิวเออกูช่วยกันช่วยกันบิวกูจับแล้วกูจับวุ้นไปแล้วไม่ใช่ตีกูโอ้โหไอ้บิวไอ้สัตว์เฮ้ย
มันไม่เหนื่อยบ้าง
โอ้โหไอ้บิวไอ้บิวไอ้เวน กูเรียกมาให้ช่วยกู ไอ้บิวมาไหมบิว บิวมาตัวนี้มีดาบบิวตัวนี้มีดาบบิวได้เลยจัดให้บิวบอกจัดให้โอ้ยโดนดาบบาดเออโดนดาบบาดบิวบอกโอ้ อ้าว บิวตายกูตายด้วยเลยบิว โอ้ย ให้ตายเถอะซาร่าชนิดน้ำสำหรับเด็กชนิดได้สำหรับผู้ใหญ่ไอ้บิวออกมา เออบิวออกมาแล้วเว้ย บิวมาถึงแล้วอ่ะบิวไป
ที่สอง
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง กูจะตะ ในเมื่อบิวไม่รักเรานะครับผมเออบิวตามมาบิวตามมาเออส่องสว่างให้หน่อยเออกูพาบิวไปสู้กับคนอื่นอ่ะเอาบิวข้ามาตัวนี้เออบิวบิวตะเกียงบิวเอาบิวเอาตะเกียงตบเอาว่าบิวตะเกียงตบนะครับผม มันจะได้เรื่องมั้ยเนี่ยบิวเดี๋ยวกูสิงร่างมึงนะมึงไม่ได้เรื่องกูสิงร่างมึงนะนะครับบิว อ่าเอาว่าบิวบิวสู้ได้ไหมบิวสู้บิวบอกกูสิงร่างบิวแล้วต่อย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 จับยกเวียงเวียง จับเวียงเวียงเอาไหม จับ โอ้ยต่อยยากต่อยยากต่อยเย็นต่อยยากต่อยเย็นต่อยยากต่อยเย็นนะครับผม บิวใส่กางเกง บิวใช้เชิงเทียนเอาว่าไปกันต่อมาบิวตามมาบิวตามมาล่อเขาเรียกว่าล่อยักษ์ไปไปสู้กับบอสนะครับผมวิ่งมาบิววิ่งมาเออวิ่งมาวิ่งมาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพากันไปเรื่อยๆไหนไหนศัตรูอยู่ไหนผมอามาสู้บิวสู้บิวสู้เอาว่ะบิวกูเอาว่ะบิวกูไม่มีพวกไม่ไม่มีนะอีกนะพวกแทงด้วยโอ้โห เอาเอ้ยบิวโหดบิวโหดจริงๆ บิวโหดจริงๆเออตีไปบิวบิวบิวสู้ได้โอ้โหบิวเก่งมากโอ้โหขี่คอสุดยอดมากบิวแต่อย่ามันมันจะเล่นกูรอต่อรอต่อรอบิวต่อปาตามมาบิวตามมาบิวแม่งเก่งว่ะไปกันต่อไปกันต่อบิวเออ เออบิวเดี๋ยวมาเอานี่มาเอานี่บิวมาเอานี่ บิวเอาเฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วโอ้ยดีนะกูเข้าล่างผิด บิวลุยโอ้โหเกือบโดนแล้วเอ้าบิวกูไหววะเนี่ยไม่เป็นไรกูเข้าล่างบิวอย่าจับจับไว้บิวเออจับไว้จับไว้เอ้ยบิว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 อ๋อเอ้ยอันแน่โอ้ยต่อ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 ยนะครับผมบิวขอบใจมากแต่ว่าลงนรกไปได้แล้วบิว ลงนรกไปได้แล้วลงนรกไปได้แล้วเออเดี๋ยว frame rate มันตก ไปกันต่อ ลง mod อยู่ลิงก์ลิงก์อยู่หน้า YouTube YouTube ช่องผมช่องผมเลยครับช่องผม นะครับผมอย่าสลบฉันหมดตุ๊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 ดเออ เออแล้วพบกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับผมสำหรับ part นี้ ลัคกี้ทุกคนสวัสดีครับ